สวัสดีครับกิ๊กคลีนิครถเก่าหรือว่ากิ๊กคู่เสมอและก็สหายของผมตั้มคลาสสิก
กราบสวัสดีครับผม
วันนี้
ครับ
นำรถมาส่งท่านน้าอัยการสูงสุด
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เสร็จภารกิจ
โอ้
นี่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
นนทบุรีใช่ไหมพี่
โอ้
นนทบุรี
ขออนุญาตครับนี่ครับ
เสียดายไม่ได้เจอตัวน้าอัยการ พาลูกน้องแกรับรถครับ
นี่ครับเข้า
กิ๊กคลีนิครถเก่าและตั้มคลาสสิกต้องกราบขอบคุณน้าอัยการมากนะครับ
ขอบคุณงามๆเลยครับ
ที่ไว้วางใจพวกเราสองคนกล้าโอนยอดเต็มจำนวนเลย
เต็มจำนวนก็จะได้รถสวยๆแบบนี้ไปดูแลนะครับ
ใช่ครับ
เราจะส่งให้ถึงที่
และคันนี้พร้อมโอนเข้าชื่อให้น้าอัยการเลยนะครับ
เรียบร้อยก็คือจัดการเรื่องทะเบียนให้เสร็จ
จัดการเรื่องทะเบียนให้เสร็จพร้อมจะส่งด้วยตัวผมเองครับ
โอ้โห กราบขอบคุณงามๆเลย
ครับขอบพระคุณมากครับที่ไว้วางใจครับ
นี่นะครับก็ เอาเข้าช่องจอดเรียบร้อยแล้วนะครับ
เข้าช่องจอดให้แล้ว
นี่บรรยากาศของการทำงานในค่ำคืนนี้นะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับโอนปุ๊บส่งปั๊บนะครับ
โอนปุ๊บส่งปั๊บครับ
เรียบร้อยครับ
ทำเรื่องโอนย้ายให้เรียบร้อยเลยคันนี้
อ่ะนี่ครับเดินทางมาโดยกระบะคู่ใจนะครับไททันคันดำ โอเคนะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด
นนทบุรีครับ
นนทบุรีนะครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับ สวยจริงๆคันนี้นะครับเนื้อหอมนะ
เนื้อหอมครับ
ต้องทำคลิปปิด ครับบางบัวทองนะครับ โอ้อากาศดีอย่างนี้เนี่ยมาอยู่ตรงนี้
อากาศดีเสียดายไม่ได้เจอตัวน้าอัยการ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเขาก็ซื้อใหม่นะครับ
ใช่ครับ
อุดหนุนกันใหม่ก็ได้เจอกันใหม่
วันนี้ได้ทำการโอนย้ายเปลี่ยนชื่อให้เสร็จเลยแล้วก็จัดส่งด้วยตัวผมเองเลย
ดีใจมากๆเลยวันนี้นะครับนี่ออกข้างนอกแต่งตัวหล่ออีกแล้วนะเนี่ย
ใช่ ใช่รอเพื่อไปแวะคาเฟ่กันแหละงานนี้
โอ้ แวะคาเฟ่อีกแล้วนะครับขายรถได้ก็แวะเที่ยวเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ <laughs> ตามนี้เลยครับเพื่อนๆนะครับทำการแสดงจบเรียบร้อยนะครับสำหรับ Isuzu Dragon Eye คันนี้
ใช่ครับ
อายนะครับแต่คันนี้ไม่อายใครแน่นอนครับ
ไม่อายใครแน่นอน
ไม่อายใครแน่นอนรอสมชื่อครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้พวกเราขออนุญาตกลับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ